เทอมสองป้าติ๋มได้ สอบไปหรือยังคะเทอมสองเนี่ยค่ะ
ตั้งแต่มาอยู่สวนเก้ายังไม่ได้เข้านี่เลยยังไม่ได้เข้าอริยสัจเลยแต่อยู่บ้านนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อตั้งแต่อยู่สวนเก้าแล้วแล้วในฐานะที่ทำสะดึกสะดื่นก็เชิญป้าติ๋มเล่าเลยกันนะคะแชร์ของป้าติ๋มเลยแล้วก็ป้าติ๋มก็เล่าได้เลยค่ะเชิญ
โทษค่ะ
การไม่เสียเวลา ค่ะเชิญป้าติ๋มเลยค่ะ
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องจิตใจไร้ทุกทุกท่านค่ะ อันนี้ขออนุญาตนะคะนำเรื่องเก่ามาเล่าใหม่นะคะแต่ว่าไม่ซ้ำค่ะไม่ซ้ำมีเรื่องนี้เดียวแต่ตอนนี้ขอเอ่อจะมา ขอบพระคุณพี่น้องค่ะด้วยในบทกลอนนะอ่านี่ชื่อสมทรงนาคแสงทองนะคะชื่อเล่นติ๋มชื่อทางธรรมป้าพ้นทุกข์ค่ะ มาด้วยใจไร้ทุกข์นะคะอยู่อยู่สวนสามและสวนเก้าค่ะ เอานำเสนอนะคะในเบื้องต้นก่อนนะคะเพื่อเป็นการแสดงแสดงความขอบคุณมาอีกครั้งตราบที่ยังหายใจอยู่ มาเรียนรู้วิบากกรรมนำสุขให้นำเสนอเรื่องของเก่าเล่าด้วยใจหากพลั้งไป
ขอโอกาสนิดนึงค่ะ พัดลมบ้านใครคะเย็นมาถึงนี่เลยค่ะ <laughs> พัดลมบ้านไหน เสียงดัง ฝากปิดหน่อยได้ไหมคะ
ขออนุญาตนะคะ ที่นี่หรือ
ค่ะ
เดี๋ยวปิดแล้ว
เปล่า
ปิดแล้วค่ะ มาก
บ้านหนูเย็นด้วยค่ะ
อ๋อ
หายยัง
ค่ะ
หายยังไก่
งั้นเอาใหม่นะคะ
เอาต่อเลยค่ะ ป้าค่ะต่อเลยค่ะ มีพี่น้องรอหลายท่านเนอะไม่เป็นไร
ถึงไหนแล้วไม่รู้อ่ะ <laughs> อ่า เอา อ่าหากพลั้งไปอภัยมาอย่าตัดรอนกราบขอบพระคุณซึ่งคุณความดีอาจารย์ชี้ให้ปฏิบัติกายใจดังคำท่านสอนกาลครั้งหนึ่งเมื่อยามเจ็บไข้ท่านเอื้ออาทร ท่านเพียรพร่ำสอนทุกบททุกตอนท่านสอนด้วยใจ อันคำว่า วันหน้าไม่รู้แต่วันนี้สู้และสู้ไม่ถอยได้พลังแรงใจวันละน้อยวันละน้อยค่อยๆยิ้มได้ท่านให้รสธรรมอนุโมทนาสาธุทุกกุศลเหนื่อยนำทุกกุศลเหนี่ยวนำป้าพ้นทุกข์เพราะติดตามคำที่สอนก่อนจะตายอนุโมทนาสาธุในทุกบุญคุณกุศล ในทุกคนในทุกท่านอนุโมทนาสาธุการนั้นทั้งเหตุและทั้งผลอนุโมทนา ทุกสวนป่าทุกท่านและทุกคนอนุโมทนาทุกกุศลเพื่อส่งผลตราบจนถึงนิพพานเล่าเหตุการณ์นะคะชื่อเรื่อง ชื่อเรื่องทุกข์มาปัญญาเกิด ย้อนหลังได้บำเพ็ญที่ภูผาถึงเวลา ถึงเวลาลูกไปรับกลับสู่ขวัญรักษาตัวที่เชียงใหม่โรงพยาบาลได้หกวันจึงกลับบ้านด้านทางดีลูกและหลานเบิกบานเต็มที่ลูกชายคนดีและหลานคนนี้ดูแลด้วยใจอยู่รักษาตัวเจ็ดวันก็หายร่างกายแข็งแรงลูกชายช่วยสอนให้นอนให้นั่งให้ลุกให้ยืน จนหลับและตื่นลูกชายลูกชายชื่นใจที่เห็นแม่ได้ร่างกายแข็งแรงอนุโมทนาสาธุทั้งลูกและหลานช่วยให้แม่หก ช่วยให้แม่เบิกบานจนจนนานถึงแปดเดือนแม่ถึงขอแม่แม่ขอ เพื่อเตือนจิตสำนึกได้บำเพ็ญขออนุญาตลูกชายมาสวนเก้ามาวันเข้าคล้ายวันเกิดอาจารย์ท่านหมอเขียวออกเดินทางวันที่สิบมิถุนาอาศีเรือนมาด้วยกัน และ มาด้วยกันเลยทีเดียวปัจจุบันถึงวันนี้ก็พอดีครบสามเดือนขอบพระคุณอาศีเรือนที่ร่วมเคลื่อนร่วมใจได้บำเพ็ญ อนุโมทนาบุญกุศลทุกคนสร้างสิ่งประเสริฐ เลิศทุกอย่างไม่จางหาย คิดแต่ดีที่ประเสริฐเกิดโชคชัย คิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นนั่นสัจธรรมสาธุทุกบุญกุศลค่ะจากเหตุการณ์ จากเหตุการณ์กังวลว่าจะได้มาสวนสวนป่าได้ไหมเนี่ยสุดท้ายท้ายสุดก็ทุกมาปัญญาเกิดสาธุ ตอนนี้เข้าเรื่องนะคะทุกใจเออทุกคือใจกังวลว่าจะไม่ได้มาสวนเก้าเพื่อเพื่อบำเพ็ญ สมุทัยเหตุแห่งทุกข์คืออยากมาสวนเก้าเพื่อบำเพ็ญถ้าได้มาจะสุขใจถ้าไม่ได้มาจะทุกข์ใจนิโรธสภาพความดับทุกข์คือ อุเบกขาพิจารณาถึงประโยชน์ อยู่ไหนๆก็สุขได้ โดยไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าจะสอนมา จะ โดยไม่ยึดมั่นถือมั่นว่า จะมาสวนป่านาบุญหรือไม่หรือไม่ก็สุขใจได้ เพราะเพราะไม่ยึดหรือไม่ได้มามาสวนป่าก็สุขได้เพราะเหตุเพราะเห็นประโยชน์อยู่ไหนๆก็ใจเป็นสุขขอตั้งจิตคิดแต่ดีนี้คือศีลถิ่นแห่งธรรม มรรคหนทางเดินสู่สู่ความพ้นทุกข์คือตั้งศีลปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ในกรอบของพุทธะที่ถูกตรงด้วยกายวาจาด้วยกายวาจาใจทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติตั้งศีลเพื่อปฏิบัติเพราะชัดเรื่องกรรม นี้คือหนทางที่เดินสู่ความพ้นทุกข์อนุโมทนาสาธุพี่น้องลูกหลานทุกท่านค่ะสาธุอนุโมทนาบุญค่ะ จบแล้วค่ะ
ค่ะสาธุนะคะโอ้โหเห็นถึงความโอ้มาเป็นชุดนะคะมาเป็นกลอนเลยนะคะมาเป็นกลอนเลย ต้องยอมรับเลยว่า เออสวยอยู่นะคะคำพูดในนี้ก็สวยอยู่นะคะมาเป็นกลอนเลยแล้วก็ คมเหมือนกันนะทุกสมุทัยก็ได้อยู่นะเออหนูก็ว่าโอเคนะ เออมีพี่น้องท่านใดจะสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าจะเออ เขาเรียกว่าอะไร เอ่อสอบถามหรือมีข้อคิดเห็นใดๆก็แจ้งได้นะคะจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ค่ะ
พี่ตาค่ะ
เชิญค่ะ
พี่ติ๋มขอโอกาสนะคะ
ค่ะ ค่ะเชิญถามค่ะ
ตอนนี้หายกังวลหรือยังคะพี่ติ๋มคะ
หายหมดตั้งนานแล้ว
น่านว่านั่นแล้วอะหายตั้งแต่
หายหมด
เออแค่ก่อนเนี่ยก็ทำให้
หายหมดตั้งแต่
อืม
ค่ะค่ะค่ะ
และเห็นทุกข์นะคะ ตามหนูนะ ตามภูมิหนูนะ ทุกข์สมุทัยก็โอ้โหโอเค เออ ก็ก็บอกแล้วก็ดีมากแล้วค่ะ ก็คือภูมิหนูนะคะ ว่าเออเขียนได้เยี่ยมเลยเนี่ย ดีค่ะ ก็ก็อนุโมทนาบุญนะคะ เพราะว่าถ้าบอกพี่ติ๋มบอกหายกังวลแล้ว ก็ใช่ เวลาเวลาหนูเขียนอีกตอนแรกหนูก็ทุกข์ก็มาปรึกษาน้องต่ายเรื่อย กำลังขณะกำลังเขียนแลกเปลี่ยนน่ะ มันหายมันหายทุกข์หายทุกข์หายทุกข์มันจับได้มันก็หายทุกข์หายทุกข์เออ เนี่ยค่ะ ถ้าเราเอาเอามาเขียนเรื่อยๆ แล้วเราก็มาสนทนากันในหมู่กลุ่มเนี้ย กิเลสมันกระโดดเลยค่ะพี่ติ๋มเนาะ มันไม่ไปไหนมันกระโดดหนีเลยค่ะ ก็อนุโมทนาบุญนะคะตามภูมิหนูนะคะเขียนได้ดีมากเลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
จะพยายามฝึกค่ะ ฝึก
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เรื่อยๆค่ะ
เขียนเรื่อง
ค่ะมีพี่น้องท่านใดจะแสดงความคิดเห็นหรือสอบถามเพิ่มเติมหรือชี้แนะอะไรไหมคะ มีไหมคะ
เดี๋ยวจะแชร์การบ้านให้ดูอีกทีนะคะ เผื่อพี่น้องจะดูการบ้าน
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่ามาเป็น แบบเลยนะคะสวยงามนะคะ แล้วก็ตบท้ายด้วยทุกข์นะสมุทัยนิโรธ มรรคนะ ก็ถือว่ารอบนี้ก็คมชัดแม่นประเด็นอยู่นะคะ
ขอขอโอกาสนิดเดียวค่ะ เอ่อป้าติ๋มเขียนมาค่ะ เอาตรงเนี้ยหนูหนูโอเค ทุกสมุทัยนิโรธมา แต่ก่อนจะขึ้นถึงเนื้อเรื่อง เอ่ออารัมภบทเยอะไปนิดนึงค่ะ อาจจะไม่ต้องเขียนก็ได้ <laughs> สมมติถ้าสมมติว่าส่งส่งใน
อ๋อ
Google Form นะคะ ก็เขียนหัวเรื่องนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เนื้อเรื่องให้พอเข้าใจสังเขป นะคะ
ค่ะ
เล่าเรื่องคร่าวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนที่ที่ป้าติ๋มจะแบบแต่งเป็นกลอนอะไรเอามาด้นสดหน้าหน้าฉันก็ได้ค่ะ แต่ว่าก็ไม่ต้องเขียนลงในการบ้านค่ะ
พอดีพอดีมันห้ามห้ามใจไม่ได้ค่ะ
นะอันนั้นเป็นอีกตัวหนึ่งค่ะ เขียน
อ่า
เขียนอริยสัจเลยค่ะ ห้ามใจไม่ได้
ได้ได้ได้อีกได้อีกข้อหนึ่งค่ะเดี๋ยวได้ได้กันบ้านหนึ่งนะคะค่ะ
ข้อหนึ่ง
เอานะคะมีเอ่อพอประมาณเนาะมีพี่น้องท่านใดหรือมีครูท่านใดนะคะ ชี้แนะสอบถามเพิ่มเติมมาได้นะคะ ถ้าไม่มีมีไหมคะถ้าไม่มีเราไปโหวตกันเลยไหมคะ อ่า
ดีค่ะดีค่ะดีค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ เอาค่ะน้องคะเชิญให้คะแนนการนำเสนอการบ้านหน้าห้องเรียนวิชาอริยสัจสี่ของป้าติ๋มได้เลยนะคะ ค่ะความเบิกบานระหว่างการนำเสนอค่ะพี่น้องติ๊กได้นะคะ ตามความต้องการของพี่น้องเลยนะคะข้อที่หนึ่งนะคะ อ่าควรปรับ
พี่เมย์โหวตได้นะคะ
พอใช้ได้ดีมากค่ะขอบคุณค่ะ ข้อที่สองนะคะการนำเสนอที่กระชับเข้าใจง่ายนะคะ ติ๊กได้เลยนะคะควรปรับปรุงพอใช้ได้ดีดีมากนะคะ ข้อที่สามนะคะการเขียนถูกต้องตามหัวข้อทุก สมุทัยนิโรธมรรคนะคะก็โหวตได้เช่นกันนะคะพี่น้องจะโหวตหัวข้อไหนนะคะควรปรับปรุงพอใช้ได้ดีดีมากนะคะ สี่ข้อสุดท้ายนะคะการ การบ้านที่นำเสนอนะคะสามารถปฏิบัติสู่การพ้นทุกข์ได้โดยลำดับอะค่ะควรปรับปรุงพอใช้ได้ดีดีมากนะคะ ค่ะ พอเสร็จแล้วก็กด submit ได้เลยนะคะ พอ พี่น้องท่านใดนะคะยังบทไม่เสร็จนะคะหรือว่า ยังไม่เรียบร้อยนะคะยกมือขึ้นได้นะคะหรือว่าแจ้งได้ว่า ยังไม่เสร็จค่ะรอสักครู่นะคะ
ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
ค่ะ
ยี่สิบในสามสิบเก้า
ถ้าไม่มีพี่น้องท่านใดยกมือหรือว่า คิดว่ายังไม่ได้ยังโหวตไม่เสร็จนะคะก็ขออนุญาตปิดโหวตเลยนะคะขอปิดโหวตค่ะ
ค่ะ พี่น้องเห็นไหมคะ
พี่น้องเห็นไหมคะ ผลโหวตก็จะแสดงที่หน้าจอนะคะ ค่ะความเบิกบานในการนำเสนอการนำเสนอที่ กระชับเข้าใจง่ายนะคะการเขียนถูกต้องตามหัวข้อทุกสมุทัยนิโรธมรรคนะคะการนำเสนอ สามารถปฏิบัติสู่ การพ้นทุกข์ได้โดยลำดับนะคะพี่น้องสามารถดูผลโหวตนี้ได้ในห้องภาคกลางรวมพลังสู้กิเลสเนาะเราจะแปะผลโหวตไว้ที่ห้องนั้นนะคะ ค่ะ ก็สามารถอ่านอ่าเมย์จะไม่อ่านออกอากาศนะคะก็คือพี่น้องสามารถ ก็คือสามารถไปตามดูได้ค่ะ เป็นยังไงคะความรู้สึกหลังจากที่ได้เขียนแล้วล่ะเนาะเขียนด้วยความตั้งใจแล้วล่ะแล้วก็ได้มานำเสนอเนาะกับพี่น้องหน้าชั้นเรียนนะคะในห้องซูมแห่งนี้ความรู้สึกของป้าติ๋มเป็นยังไงบ้างคะ เปิดไมค์ด้วยค่ะ
เพราะว่าทุกนิดเดียวค่ะทุกนิดเดียวกลัวว่าลูกไม่อนุญาตให้มาสวนเก้าเท่านั้นแหละ ค่ะ พอพอเขาฟ้าเปิดแล้วก็โล่งอยู่ได้สามเดือนแล้วนะ
ก็ สาธุกับป้าติ๋มด้วยนะคะอยู่ได้สามเดือนแล้วสาธุค่ะค่ะ ก็คือป้าติ๋มก็พอมาถึงสวนเก้าได้ปัญหาทุกอย่างมันก็ได้สิ้นสุดลงแล้วล่ะค่ะแต่วันนี้ก็คือมา กันว่าเคยเห็นทุกข์นะเคยจับทุกข์ได้นะเอ่อเป็นอย่างนี้แล้วเราขจัดทุกข์ได้อย่างไรขอบขอบคุณป้าติ๋มมากนะคะขอบคุณป้าติ๋มค่ะ
ค่ะ
ค่ะที่นำมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ
ค่ะ